สวัสดีครับเพื่อนๆสายกินสายเที่ยวทุกๆท่านด้วยครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการตามหาของอร่อยครับผม EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษครับผมก็คือผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในที่ลับแต่ไม่ลับนะครับผม <laughs> ในสงขลาครับก็คือไร่พวงทองครับผม ซึ่งมันอยู่บนเขานะครับผมต้องขึ้นไปหน่อย มาเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูบรรยากาศรอบๆครับผมไปดูกันเลย บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นป่ายางแล้วก็เป็นป่ากล้วยพวกนี้ครับผมของชาวบ้านครับ ถือว่าร่มรื่นดีครับผมเส้นทางก็อาจจะวิบากหน่อยครับผมเป็นบางช่วงสำหรับเส้นทางขึ้นไปไร่พวงทองนะครับเพื่อนๆสามารถเดินขึ้นไปก็ได้ครับผมหรือจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ ส่วนคนที่ใช้รถกระบะหรือว่ารถเก๋งมาเนี่ยก็ต้องระวังเวลารถเขาสวนลงมานะครับผม ต้องระวังหน่อยนะครับ ครับเพื่อนๆ พอเพื่อนๆเห็นป้ายนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อยู่ไม่ไกลจากไร่พวงทองครับผมเพื่อนๆก็ขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับผมไร่พวงทอง บรรยากาศดีมากๆเลยครับผม น่านั่งชิลๆมากเลยครับผม ข้างบนเนี่ยเราสามารถขึ้นมากางเต็นท์ได้ครับผมแล้วก็มี ร้านอาหารให้สั่งอาหารด้วยนะครับนี่ครับเมนูตามที่ผมถ่ายไปครับผม น้ำมาก่อนครับผมอาหารยังไม่มา <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศก่อนนะครับเพื่อนๆ จะให้ดูว่าข้างบนเนี่ยเป็นยังไงครับผม นี่ครับเพื่อนๆ สวยมากเลย นี่ครับคือผมมาค่อนข้างจะ สายครับผมมันไม่มีหมอก แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยก็มาเช้าๆนะครับผม จะได้เห็น ทะเลหมอกครับผม อาหารมาแล้วนะครับนี่ครับผมเป็นไข่กระทะบนเขาครับผม น่าอร่อยเลยเพื่อนๆ ราดซอสหน่อย ผมเป็นคนชอบกินซอสเยอะๆครับผม <laughs> ใส่ซอสกันรัวๆมีอะไรบนโต๊ะใส่หมด <laughs> ใส่ตามที่เพื่อนๆชอบเลยครับผม ตอนนี้พวกพี่ๆที่ผมตามเขามาเที่ยวด้วยเนี่ยก็ได้อาหารครบแล้วครับผม มีหลายเมนูเลยครับผมมีทั้งกระเพาะปลาข้าวไข่เจียวไข่กระทะอาหารเช้าครบเซต เพื่อนๆสามารถสั่งได้เลยครับผม เขาจะมีบริการให้ครับผมมีกาแฟด้วย ครับท่านผู้ชม หลังจากกินอิ่มชมวิวเต็มที่แล้วก็ได้เวลากลับครับผม ก็ถือว่า วิวสวยดีครับผม ใครที่อยากจะมากางเต็นท์ค้างคืนก็สามารถติดต่อเขาได้เลยนะครับผมเขามีบริการกางเต็นท์ให้ครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับผม ผมลองได้ใช้บริการแล้วก็ถือว่าโอเคครับผม ใครที่อยากจะมาชมวิวเนี่ยผมมาเลยครับผมไร่พวงทอง ท่านผู้ชมครับพอดีขาลงเนี่ย ผมเจอจุด ชมวิวสวยๆตอนลงพอดีครับผมก็เลยแวะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับผม นี่ครับผมสวยมากเลย อย่าลืมแวะถ่ายนะครับ